สวัสดีครับผมนาจาก channel ในกันพาวก็จะมารีวิวกันพลาตัวใหม่ให้ดูกัน ซึ่งจะเป็นปู่เวอร์ชั่น High Mobility นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆของมันก็คือจะเป็น Gundam High Mobility Type ตัวรหัสของมันก็คือจะเป็น RX78F00 HMT นะครับ โดยกันพลากล่องนี้เองเนี่ยเป็นกันพลาที่วางจำหน่ายเฉพาะที่ Gundam Factory Yokohama ที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ว่าโอเค เราจะเห็นแล้วว่ามีคนรับหิ้วหรือว่าคนหิ้วเข้ามาแล้วก็มาขายกันต่อ แต่ว่าราคาก็จะอาจถีบตัวขึ้นสักหน่อยแล้วกัน ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยไปที่ Gundam Factory Yokohama นะ ผมก็จะแนะนำให้ไป เพราะว่า มันน่าจะปิดในช่วงมีนาคมปี 2024 นี้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกไปผมก็มีทำ vlog ไว้แล้วด้วยเหมือนกัน ก็ลองเข้าไปดูในช่องก็ได้ หรือว่าจะกดจากลิงก์ด้านมุมบนขวามือนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจแล้วกันว่า เขาจะเขียนหน้ากล่องว่าเป็น1:144 เขาไม่ได้เขียนว่าเป็น High Grade นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลกลใด แต่จากการที่ผมต่อและกันผมก็รู้สึกว่ามันก็คือ High Grade นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวกันพลาตัวนี้เองนะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไง มีกิมมิคอะไรบ้างนะครับ จุดขยับเป็นแบบไหน ลองไปติดตามดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลย
โอเคนี้เมื่อดูตัวหุ่นที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกันบ้างจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ก็ผ่านการต่อดิบตัดเส้นพ่น clear นะครับ เป็นแบบ clear ด้านไป แล้วก็แต้มสีไปบางจุดเล็กๆน้อยๆแล้วกันเพื่อให้มันดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค แล้วก็ใครอยากรู้ว่าหน้าตากล่องเป็นยังไง 1 กล่องเขาให้เรามาบ้างเบื้องต้นสามารถไปดูได้จากตัวคลิปเปิดกล่องที่ผมทำแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยหรือว่าจะกดจากลิงก์หน้ามุมบนขวามือตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งในตัวคลิปเปิดกล่องผมเข้าใจผิดไปหน่อยนึงนะครับ ก็คือว่ามันระบุว่าเป็น Entry Grade แล้วกัน แต่จริงๆมันคือ High Grade ปกติทั่วไปนะครับ ไม่ใช่เป็น Entry Grade นี่ก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะ ทีนี้ สำหรับตัว decal ที่เขาให้มาสั้นๆสักนิดนึงแล้วกันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น High Grade เขาจะมี decal มาให้แค่ 2 แผ่นเท่านั้นนะครับ ก็คือจะมีตัว decal foil 1แผ่นนะ แล้วก็จะมีตัว decal แบบลอกแปะมาให้อีก 1 แผ่น ก็เอาไว้ติดแค่หัวไหล่ด้านซ้ายด้านขวาแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มี decal อะไรเยอะแยะนะ ทีนี้มาดูจุดขยับกันบ้าง ไล่มาตั้งแต่จุดแรกเลยตรงบริเวณตรงส่วนหัวนะครับ หัวก็สามารถที่จะจับ ก้มเงยได้ตามปกติ จับบิดหมุนได้นะ บิดหมุนได้รอบเพราะมันเป็นแบบบอลจอยปกติทั่วไปนะครับ ช่วงของหัวไหล่เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจับยกเฉพาะหัวไหล่ได้นะครับ ก็จะเป็นการบิดหมุนทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จุดขยับตรงช่วงของต้นแขนนะครับ มันจะอยู่ที่ระดับตรงใกล้ๆกับบริเวณข้อศอกนะครับ ก็คือสามารถที่จะจับบิดหมุนได้ ตัวข้อศอกเองก็สามารถที่จะจับงอได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นของตัวมือกันบ้าง มือเนี่ยเขาจะให้มานะครับ มีมือแบบกำหมัดมาให้ 1 คู่นะครับ แล้วก็มือแบบเหนี่ยวไกปืนเนี้ยเขาจะให้มาแค่ข้างเดียวโดยเฉพาะแค่ข้างขวาเท่านั้น แล้วก็มีมือแบบจัดท่า Action Pose สวยๆ เป็นแบบมือแบก็มีมาให้อีก 1 คู่ ก็เพราะฉะนั้นมือเนี่ยจะมีให้มาทั้งหมด 2 คู่กับอีก 1 ข้างแค่นั้นนะครับโอเค ทีนี้ส่วนของการงุ้มเข้ามาตรงช่วงบริเวณต้นแขนนะครับ กับตรงช่วงลำตัวเนี่ยก็คือสามารถที่จะจับก้มมาได้ประมาณนี้พับไปด้านหลังมาข้างหน้านะครับโอเค ส่วนของช่วงลำตัวเองนะครับ ก็ไม่ได้มีจุดขยับอะไรเป็นพิเศษเลย cockpit เปิดไม่ได้ การเอียงตัวด้านซ้ายด้านขวาก็ไม่สามารถจับเอียงได้นะครับ การบิดหมุนก็จะได้แค่ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะติดตรงบริเวณส่วนที่เป็นของตรงช่วงเอวตรงส่วนนี้นะครับโอเค ทีนี้มาดูจุดขยับตรงช่วงเอวกันบ้าง เอวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ก็สามารถที่จะจับเปิดได้แบบนี้นะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านข้างนะครับ จับยกขึ้นมาได้ แล้วก็บิด หมุนซ้ายหมุนขวาได้ นะครับ ส่วนฝากระโปรงด้านหลังก็คือไม่สามารถขยับได้ก็คือถูกหล่อติดมาแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับโอเค ทีนี้ส่วนที่เป็นของตัวช่วงขากันบ้าง ขาสามารถที่จะจับเตะไปด้านข้างได้ แล้วก็เตะมาด้านหน้านี่ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เตะไปด้านหลังจะได้แค่ประมาณนี้ โอเค การบิดตรงช่วงของต้นขาก็สามารถที่จะจับบิดหมุนได้นะ แล้วก็การงอตรงช่วงของหัวเข่านี่ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ขาเนี่ยมันด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชัน High Mobility Type นะ ก็จะมี booster กับตัวชิ้นเกาะละกันที่ติดเข้าไปเพิ่มเติมอีกนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ จุดขยับตรงบริเวณตรงช่วงเท้านะครับ ข้อเท้าก็สามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงได้เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ การบิดหมุนซ้ายหมุนขวาตรงช่วงเท้าก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าการก้มเงยของเท้านี่ได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น high grade นะ มันไม่สามารถที่จะจับยกหรือจิกตัวปลายเท้าเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ไม่เหมือนกับปู่ในปู่มัสเกตเวอร์ชัน3.0 ที่มันสามารถขยับตรงช่วงเท้าเนี้ยได้นะครับ เพราะมันจะแยกอย่างน้อยมันแยกเป็น 2 หรือ 3 ชิ้นถ้าผมจำไม่ผิดโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับตรงช่วงของตัวทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นตัว backpack กันบ้าง ก็ถูกออกแบบมาให้สมกับที่มันเป็น High Mobility Type นะ ก็สามารถที่จะจับยกขึ้น ยกลงแบบนี้ได้ แต่ไม่สามารถที่จะจับกางออกด้านซ้ายด้านขวาได้ ได้แค่ยกขึ้นแล้วก็ยกลงแค่นี้เท่านั้น พวก booster ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงด้านหลังเอง หรือเป็นตรงช่วงของเท้าทั้งสองข้างนะครับ มันเป็นชิ้นที่เป็นแค่เดือยเสียบเฉยๆ มันไม่สามารถที่จะจับบิดหมุนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับคร่าวๆทั้งหมดแล้วของตัวปู่ High Mobility Type High Grade ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัว part อาวุธกันบ้าง ถ้าไม่นับตัว Vulcan Gun ละกันที่ติดอยู่ตรงส่วนหัวทั้งสองข้างก็จะมีตัว part Beam Saber นะที่ให้มา 1 คู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาเสียบเข้ากับเดือยตรงบริเวณ backpack ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง ตัวด้ามจับก็เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ตัว part beam เนี่ยเขาก็ มีมาให้นะครับทั้งหมดนี่ขอถอดก่อนก็คือมีมาให้ 1 คู่ก็ตามปกตินะที่เขาจะให้มานะครับ part อาวุธถัดมาก็คือจะเป็นตัว อาวุธหลักของตัวปู่เวอร์ชันปกติแล้วกันก็จะมีตัว Beam Rifle ที่ให้มา 1 กระบอกนะครับ อันนี้ก็ผ่านการแต้มสีไปเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะแล้วก็ตัวจุดบริเวณเล็งเป้าตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะจับบิดหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ก็ จุดขยับก็จะมีประมาณนี้สำหรับตัว Beam Rifle นะครับที่ให้มาแค่ 1 กระบอก อันถัดมาก็จะเป็นตัวโล่เองนะครับ โล่ก็ หน้าตาแบบนี้สีสันก็จะมีความแปลกตามากกว่าตัวโล่ของตัวปู่ปกตินะครับ แล้วก็ตัวที่จับนี่ก็จะอยู่ตรงบริเวณส่วนนี้ ซึ่งสามารถที่จะจับยกขึ้นยกลงได้ แล้วก็มีเดือยเสียบไว้ให้นะครับ ซึ่งไอตัวเดือยเสียบที่ว่านี้มันจะเอาไว้เสียบเข้ากับตัวด้านข้างของตัวแขน ซึ่งด้านข้างของแขนทั้งสองข้างเองเนี่ยเราสามารถที่จะจับนี่ แกะชิ้นส่วนนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็แค่เอาเดือยที่มันอยู่ติดกับโล่แล้วก็เสียบเข้าไป ปุ๊บนี่มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือปู่ที่ถือโล่ติดเข้าไปด้วยอ่ะทีนี้มาถึงตัว part อาวุธอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เป็นตัวไฮไลท์หลักละกันของตัวปู่เวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวTwin Beam Rifle นะครับ ที่ให้มา 1 กระบอก แต่มีปืน Beam Rifle 2 อันนะครับ อันนี้ก็ผ่านการแต้มสีเข้าไปเพิ่มเติมแล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็เวลาที่จะติดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเอามือที่เป็นลักษณะมือแบบเหนี่ยวไกปืนเนี่ยติดเข้าไปที่ตรงแขนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวด้ามจับอันนี้เราต้องติดแยกแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเดือยเสียบเข้ากับตัว Twin Beam Rifle อีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเราเสียบเข้าหากันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว Twin Beam Rifle ที่ถูกติดเข้ากับตัวแขนของคุณปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ จับงอได้นะ ก็ดูเป็น part อาวุธที่เท่ดีสำหรับตัว ปืน Beam Rifle ที่เป็นปืนคู่แบบนี้นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับ part อาวุธทั้งหมดแล้วสำหรับตัวคุณปู่ High Grade Gundam High Mobility Type ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปตอนท้ายกับ Action Pose สวยๆกันดีกว่านะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับ
ทีนี้ก็ไม่คะแนนคุณปู่เวอร์ชัน High Mobility Type ตัวนี้กันผมจะให้มันกี่คะแนนจาก 5 คะแนนเต็ม แต่ก่อนจะไปคะแนนเดี๋ยวขอพูดข้อดีข้อเสียก่อน ข้อดีที่1เลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวการเดินลายของตัวหุ่นนะครับผมเองอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ต่อ High Grade มานานด้วยหรือเปล่านะครับก็รู้สึกว่า ลายที่เขาเดินมาเนี่ยเขาเดินมาให้เยอะนะครับเกือบๆผมรู้สึกว่ามันเกือบๆจะเป็น RG แล้วแค่มันไม่มีโครงในแค่นั้นเองนะครับก็เลยรู้สึกว่าการเดินลายและข้าทำออกมาค่อนข้างสวยดีเยอะดีทำให้หุ่นมันดูมีรายละเอียดแม้ว่ามันจะเป็น high grade เองก็ตามอันนี้คือข้อดีอย่างที่1ข้อดีอย่างที่2เลยก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวหุ่นโดยเฉพาะสีสันที่ผมรู้สึกชอบตรงเลยที่มันมีสีดำแล้วกันมันดูตัดทำให้หุ่นมันดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชัน High Mobility Type เองเนี่ยมันก็ถูกเสริมด้วย backpack ที่ผมไม่เคยเห็นในหน้าตาของตัวปู่เวอร์ชันอื่นแล้วกันก็มาเห็นในตัวนี้แล้วก็มีพวก booster thruster ต่างๆที่ถูกเสริมเข้าไปนะครับแล้วก็เสริมเกาะโครงนอกไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงอกเองนะแล้วก็ช่วงเท้าเองก็ทำให้มันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นละกันไม่ได้ดูแบบดูโล้นดูโล่งนะครับอ่ะอันนี้คือเป็นข้อดีหลักๆ2อย่างที่ผมมองเห็นทีนี้มาพูดถึงตัวข้อเสียกันบ้างสำหรับผมจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียใหญ่มากก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นข้อเสีย ของ High Grade ปกติทั่วๆไปแล้วกันก็คือเป็นเรื่องของการแยกสีหรือความไม่ตรงปกบ้างบางจุดแล้วกันโดยเฉพาะที่ผมเห็นชัดๆแล้วกันก็คือจะมีส่วนที่เป็นของตัวแขนเองนะครับที่ตรงบริเวณต้นแขนเนี่ยถ้าเราดูจากหน้ากล่องเองเนี่ยมันจะมี สีเทาตัดมาบ้างนะครับไม่ได้เป็นสีขาวทั้งชิ้นแล้วกันซึ่งผมมองว่าถ้าเรามีฝีมืออยู่บ้างนะครับลองแต้มสีไปเพิ่มก็ได้ก็โอเคขึ้นเหมือนกันแต่ว่านี้ผมไม่ได้ทำไปเพิ่งจะมาสังเกตทีหลังนะแต่บอกได้เลยว่าถ้าตรงแขนมันมีการตัดสีเพิ่มตามหน้ากล่องจริงผมว่าหุ่นตัวนี้ก็น่าจะดูสวยขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียอย่างเดียวที่ผมมองเห็นละกันสนนราคานะครับจริงๆถ้าอันนี้ผมไปซื้อที่ หน้า Gundam Factory เนี่ยผมได้มาประมาณตีว่า600 บาทละกันเอา rate 0.24 คูณเข้าไปนะครับจากราคา 2,530 เยนประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นราคาที่หิ้วเข้ามาละกันก็อาจจะคูณไปอีกเท่านึงก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 ละกันที่ผมเห็นนะ 1,200 1,300 ประมาณนี้ก็ ลองเลือกหาดูกันก็แล้วกันแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อย่างที่บอกแนะนำว่าให้ไปที่หน้า Gundam Factory Yokohama เลยนะครับก็มันมีอีกหลายๆตัวแล้วกันที่ผมมองว่าน่าสนใจแต่ผมก็ไม่ได้หิ้วมาผมรู้สึกว่าโอเคประมาณนี้พอแล้วลองมาเก็บสะสมดูครับกันพลาตรงนี้ผมขอให้ไปเลย5คะแนนเต็มไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยข้อเสียมันเล็กๆน้อยๆเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับกันพลาตรงนี้เองผมมองว่าใครที่ชอบคุณปู่อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะหาคุณปู่ที่ ไม่ได้หน้าตาแบบปู่เวอร์ชั่นปกติทั่วๆไปนะครับก็ลองหาเวอร์ชันนี้มาเก็บสะสมดูก็ได้เหมือนกันผมรับประกันความสวยความเท่ของตัวกันพลาตัวนี้นะครับหวังว่าชื่อผมยังจะพอรับประกันได้นะว่าเฮ้ยเรามองว่ามันสวยเหมือนกันนะครับก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยแล้วกันครับว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยต่อปู่เวอร์ชันนี้ไปแล้วหรือว่าต่อปู่เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันของ Gundam Factory Yokohama ตัวอื่นก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างที่มีขายที่ใน Gundam Factory ที่นั่นนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวตัวต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ